ประสิทธิภาพเยี่ยมเข้าถึงทุกพื้นที่ นำทางง่าย ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ฉลาด ใช้งานง่าย เป็นเจ้าของโดรนเกษตรรุ่นใหม่ DJI Agras ที ยี่สิบ Pro ได้แล้ววันนี้ ด้วยการออกแบบโครงสร้างที่ดี พับเก็บได้ง่าย ขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวกยิ่งขึ้น ด้วยระยะพ่นถึง เจ็ด เมตร และประสิทธิภาพถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตรต่อชั่วโมง ทำงานได้อย่างทรงพลังและมีประสิทธิภาพ ขับเคลื่อนด้วยปั๊มใบพัดแม่เหล็กคุณภาพสูง ตัวเครื่องแยกช่องใส่ยากับมอเตอร์ ลดการกัดกร่อนและทนทานสูง เครื่องพ่นละอองคู่แบบใหม่ ให้ละอองขนาดเล็ก สม่ำเสมอ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด พลังวาล์วแรงเหวี่ยงสูงได้มาตรฐาน ควบคุมของเหลวได้แม่นยำ ช่วยต้านการหยด ระบบพ่นแบบผสมผสานติดเข้ากับระบบถังหว่านได้อย่างง่ายดาย ฉีดพ่นง่ายกระจายตัวดี ถังหว่านขนาดใหญ่บรรทุกได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ตันต่อชั่วโมง เข้าถึงได้ทุกพื้นที่และช่วยประหยัดเวลา สร้างสนามลมกำลังแรงในทิศทางลงล่าง ช่วยในการพ่นยาฆ่าแมลงผ่านต้นไม้ได้อย่างทั่วถึง มองเห็นได้แบบกล้องส่องทางไกล พร้อมเรดาร์รอบทิศทางด้วยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ช่วยแสดงพื้นที่สิ่งกีดขวางที่อันตรายและซับซ้อน สปอตไลท์ความสว่างสูงเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นตอนกลางคืน กล้อง ยู เอช ดี เอฟ พี วี รุ่นใหม่ ปรับ gimbal ขึ้นหรือลงได้ สามารถบันทึกภาพความละเอียดสูงได้อย่างราบรื่น ด้วยรีโมทคอนโทรลอัจฉริยะรุ่นใหม่ และสถานีเคลื่อนที่ ดี อาร์ ที เค สอง ทำให้สามารถทำแผนที่แบบออฟไลน์ได้ สร้างเส้นทางที่แม่นยำบนพื้นที่เนินหรือแปลงสวน สำหรับการทำงานในพื้นที่เพาะปลูก วางแผนการบินได้ง่ายขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพเส้นทางการบินอัตโนมัติ ทั้งแผนที่และแผนการบินทำได้ในที่เดียว พี สี่ Multispectral สร้างแผนที่ในการกำหนดพื้นที่เพาะปลูก ที ยี่สิบ Pro ปรับอัตราการพ่นหรือกระจายได้ตามการเจริญเติบโตของพืชผล ช่วยให้ต้นทุนน้อยลงและผลผลิตที่มากขึ้น มาพร้อมเครื่องปั่นไฟรุ่นใหม่ แบตเตอรี่อัจฉริยะสำหรับโดรนเกษตร ที ยี่สิบ Pro สามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วภายใน เก้า นาที ประหยัดเวลา และสามารถถอดเครื่องชาร์จออกได้ รองรับการชาร์จด้วยไฟบ้าน และการชาร์จในที่อื่นๆ และนี่คือ DJI Agras ที ยี่สิบ Pro รุ่นใหม่ เพื่อประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เพิ่มผลผลิตได้อย่างคุ้มค่า